ตอนเที่ยงกว่ามันก็ต้องหิวข้าว พอหิวข้าวเราก็ไปหากินก๋วยเตี๋ยว แต่พอไปกินก๋วยเตี๋ยวโอ้โหคนแน่นเหลือเกิน ว้าไม่กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้วะ มากินผัดไทยปลาเล็ก นี่อยู่หลังวัดธาตุเชิงชุมนี่ ออกจากหลังตรงห้องน้ำวัดธาตุเชิงชุมนะมีประตูเล็กอะออกมาที่นี่แต่ถ้าจะมานี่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 ทางโค้งนี่นี่นี่ สระพังทองนี่ มาโลดนี่สวนนี่เห็นโลดแหละ นี่ แล้วพอเอิญก่อนจะสั่งผัดไทยเราก็ไปเจอ ร้าน เปิดใหม่ ที่ติดกับบ้านนั้นเทาชาลีนี่นะติดกันเลยแปดสี่หนึ่งนี่นะ นี่นี่นี่ปังปิ้งสังขยาใบเตยโอ้ยน้ำลายแตกโคบเลยพี่น้องเอ้ยปูน้อยเป็นไง ดูหน้าดูตาแล้ว น้ำลายสอไหมนี่ชื่อร้านปังปิ้งเตาถ่านไส้ชาไทยสังขยาใบเตย นมเนยน้ำตาลไข่ตุ๋นมีไข่ตุ๋นด้วยเฮ้ย
ค่ะแต่ก่อนมีไข่ตุ๋นค่ะแต่ว่าทำเป็นบางวันค่ะ
โอ้ อันอัน อันชื่อเล่นว่าจังไหน
ชื่อนันค่ะ
เออไอ้นั่นอันคนสกลบ่
คนสกลค่ะ
โอ้คนสกลคุ้มนี้บอกเกิดอยู่คุ้มนี้
คุ้มนี้ค่ะบ้านจะอยู่ในซอยมาขายแล้วก็ออกมาขายหน้าบ้านค่ะ
เข้าไปทางในเนาะ คุ้มนี้นะมันน้ำท่วมได้
ท่วมค่ะ
เออเอาเอาวางมื้อนี้นะไอ้นั่นเราขายลูกชิ้นนะมื้อนั้น
ค่ะ
ใส่ใส่เปิดเบิ่งดูฮะ
แกะมาเลยค่ะ
คุณน่ะ
ค่ะ
โอ้แดงจึงครึ่งก็มีเออบ่ให้เว้าหยอบ่ให้เว้าไทยนะไม่ไฟไหม
พอได้ค่ะ
<laughs> เอ้ยเมาแต่กี้คุยกับท้าวไซ
หมด
คำเลาะ
คุยบ่ได้เลยค่ะ
อืมเอาเอาเอาบ่เป็นหยังผมกินได้เด้อเอามาโลดเด้อ
เป็นพูดตั้งแต่วันนี้แหละค่ะ
ไอ้นั่นนี่ขายลูกชิ้นนี่ปูน้อยผมชอบน้ำจิ้มมันคล้ายๆซีฟู้ดนะ
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ขายขนมปังด้วยโอ้ มันน่าอร่อยมากเลยท่านผู้ชม
ได้
นี่เห็นบอกผมผมเข้ามาแล้วผู้สาวเต็มร้านแตกตึงมาโลด <laughs> ไม่ละห้าบาทละวะ
ไม้ละห้าบาท
โอ้ยห้าบาทนี่มันหาบ่ได้แล้วปกติเขาขายไม่ละซาวบ่ได้
แต่นี้เลยนะ
โอ้ยแหงว้าวแหงน้ำลายแตกไปไปไปเอาของผมเด้ออันนี้เด้อ
ค่ะขนมปังเอาอยู่ปะคะอันเนี้ย
เออ บ่บอกผมจะไปกินเงินผัดไทยปลาเล็กก่อน
อ๋อได้ค่ะนี้
แล้วแล้วจะออกมาเด้อแล้วจะออกมาเด้อครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอ้าท่านผู้ชมสนใจ ให้มากินผัดไทยติดกับร้านปลาเล็กเด้อนี่นี่หลังวัดธาตุเชิงชุมนี่นะออกมาทางประตูหลังเด้อ ตรงบริเวณ ประตูเล็กนี่นะออกมาก็เจอผัดไทยปลาเล็กบ่ได้มากินมันสองปีแล้วนะมากนี่แล้วก็มาเจอนี่นี่ รับรองอร่อย เออสกลนครนี่ที่กินเยอะอยู่คะแนนคนรู้ดอกมามามา ถ้าไปบ่มาเสียใจเดี๋ยวไปกินผัดไทยปลาเล็กต่อ